สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขานะครับและ รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับสาระดีมีสาระนะครับที่จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่ การต่อนกเขาใหญ่นะครับมาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ นะครับที่กำลังหัดเลี้ยงเพื่อเป็นแนวทางในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ นะครับวันนี้ผมก็มีสาระดีๆนะครับมาฝากสำหรับเซียนมือใหม่ที่กำลัง เริ่มท้อ นะครับท้อยังไงก็คือเวลาไปต่อนกนะครับไม่เคยได้เชลยนะครับกับเขาสักทีอย่างเงี้ย นะครับมันก็ต้อง หาวิธี นะครับจนได้เพื่อที่จะได้เชลยนะครับแต่ถ้าไม่มีแนวทางนะครับก็จะประสบผลสำเร็จยาก นะครับวันนี้นะครับผมก็เลยนำสาระ นะครับ5ข้อนี้นะครับมามอบให้กับมือใหม่เซียนใหม่ นะครับที่เวลาเราไปใส่นกทำไมเราพลาด นะครับทำไมเราพลาดจังเลยนะครับไม่ได้จับแข้งจับขานะครับดูตัวดูปีกนะครับตาม เซียนมืออาชีพเขา นะครับฉะนั้นแล้วนะครับวันนี้นะครับไปดู5ข้อกันเลยครับ ข้อที่1นะครับผมยกให้เป็นข้อที่1เลยก็คือ นะครับ ย้ายนกต่อนะครับช่วงนกป่ากำลังขึ้นเล่น นะครับ อันนี้สำคัญเลย นะครับ ถามว่านกป่าขันเนี่ย ดีไหมดีครับคือเรารู้ว่าถิ่นเขาอยู่ตรงไหน นะครับแต่ประเด็นก็คือ เราย้ายนกช่วง นกป่านั้นกำลังขึ้นเล่น นะครับอันนี้เราไม่ได้ นะครับเพราะว่าอะไรนกขึ้นเล่นนี่คือเราห้ามย้าย นะครับถึงมันจะไม่เข้า นะครับให้มัน พูดง่ายๆว่าให้ลงกินก่อน นะครับหรือให้นกพัก อย่างอื่นก่อน นะครับค่อยย้าย นะครับไม่ใช่ว่าเห็นนกขันนกเรียกนกคูกันเนี่ย นะครับย้ายไปใส่เลยอย่างเงี้ย นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหตุให้เราพลาดได้นกเชลยนะครับบางบ่อนะครับมันเก่งนะครับมันเห็นเราถือพเนียดไปมันรู้แล้วว่าเรามาต่อนกเนี่ยมันหนีไปเลย นะครับหรือบางบ่อรู้พเนียดนะครับ เห็นคนปุ๊บทีนี้ ไม่กลับมาที่เดิมอย่างเงี้ย นะครับก็เลยทำให้เรานั้น พลาดได้นกเชลยนะครับจุดนี้ถือว่า เซียนใหม่ต้องระมัดระวังนะครับให้มากนะครับ เราจะย้ายยังไงก็พูดง่ายๆว่าให้นกหยุดก่อนนะครับเราค่อยย้ายไปใส่ นะครับไม่ต้องรีบ นะครับสำหรับข้อที่1นะครับก็คือการย้ายนกต่อช่วงนกป่าขึ้นเล่นนะครับอันนี้อย่าเพิ่งย้ายนะครับ ข้อที่2นะครับที่ เราชอบพลาด นะครับ นกเชลยนะครับไม่ได้กับเขา นะครับก็คือนะครับ รีบเข้าไปดูนก นะครับเร็วเกินไป นะครับ เพราะว่ายังไงเพราะว่า นกมันสู้กันนะครับสักแป๊บหนึ่งใช่ไหมครับแล้วเงียบ นะครับบางตัวมันก็เหยียบนะครับบางตัวมันก็ยังไม่เหยียบครับ นี่แหละ นะครับทำให้ กลายเป็นว่านะครับเราไป ไล่นก นะครับออกจากนกต่อเรา นะครับบางทีมันเล่นกันนานใช่ไหมครับพอมาเล่นกันนานแล้วมันเหนื่อย นะครับนกเหนื่อยมันก็พัก นะครับเป็นธรรมดา นะครับพอมันพักนี่บางคนก็คิดว่า นกเหยียบแล้ว นะครับนกเหยียบแล้ว ก็เลยเข้าไปดูนะครับพอเข้าไปดูปุ๊บ นกก็บินออกครับ ก็คือ บางตัวมันเหนียวนะครับกว่าจะลงเหยียบก็เล่นกันซะนาน นะครับอย่างเงี้ยอันนี้คือก็พูดง่ายๆว่าทำให้เราพลาด นะครับได้นกเหมือนกัน นะครับทีนี้มันจะเข้ามาอีกครั้งหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกัน นะครับนกนี่ส่วนมากถ้าออกแล้วเนี่ย ถ้าไม่ใช่ต้นหวงจริงๆเนี่ยนะครับเขาจะไม่เข้าอีก นะครับยิ่งคนไปไล่อย่างเงี้ย นะครับอันนี้คือ ต้องระมัดระวังนะครับนี่แหละจึง พูดถึงนกที่เราต้องรู้ใจกัน นะครับถ้านกต่อเรารู้ใจกันเนี่ยเราจะรู้เลยว่า นกเชลยนั้นมันเหยียบหรือยัง นะครับเราจะรู้ว่าอ๋อ ถ้านกเราเรียกแบบนี้ แสดงว่า ยังไม่เหยียบ นะครับหรือว่าคูแบบนี้ แสดงว่าเหยียบแล้วอย่างเงี้ย นะครับนี่แหละคือเราต้องรู้ใจกันตรงนี้ นะครับเราถึงรู้ นะครับ ตัวไหนที่มันฉลาดนี่คือ มันอาจจะเงียบใช่ไหมครับพอเราเดินเข้าไปใกล้ๆมันก็ยังจะเรียกอยู่ นะครับอันนี้คือผมเล่าประสบการณ์ที่ผมอย่างเช่นเจ้าอ่างเนี่ย นะครับถ้านกยังไม่เหยียบนกเงียบถ้าเราเดินเข้าไปใกล้ๆมันจะเรียก อันนี้ผมรีบถอยเลย นะครับแต่ถ้าเราเดินไปแล้ว มันเงียบใช่ไหมครับพอเราเดินไปแล้วมันคูใส่อย่างเงี้ยแสดงว่าเชลยติดแล้วอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือ เราอย่าเพิ่งรีบนะครับใจเย็นๆถ้าเรายังไม่รู้ว่านกเราเป็นยังไงนะครับยังไม่ศึกษากันดีพอก็ รอไว้ก่อนนะครับหรือใช้วิธีการอื่นด้วยการ รอฟังเสียงนะครับถ้ามันไม่เหยียบหรือมันออกไปแล้วก็มันก็คงจะขันโยนอย่างเงี้ยนะครับหรือใช้กล้องส่องทางไกล นะครับในการส่องดูเพื่อไม่เข้าไปใกล้จนเกินไป นะครับอันนี้ก็คือข้อ2ก็คือนะครับเรารีบ ไปดูเร็วจนเกินไป นะครับข้อที่3นะครับข้อที่3ก็คือ เรา ขี้เกียจย้าย นะครับแล้วก็ ขี้เกียจ เปลี่ยน ย้ายคอน นะครับขี้เกียจย้ายยังไงนะครับอันดับแรกก็คือเมื่อนกบริเวณนี้นะครับไม่มี นะครับเราก็ไม่ย้าย อย่างเงี้ยนะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เชลยนั้น ยาก นะครับยากมากนะครับ ถึงจะอยู่ในบริเวณเดียวกันนะครับใกล้ๆกันต้นไม้ที่มันหวงอยู่ฝั่งขวาอย่างเงี้ยนะครับต้นที่เราใส่อยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยถึงมันจะอยู่ใกล้กันเนี่ยถ้าเกิด มือใหม่เซียนใหม่นะครับไม่ย้ายไปใส่ต้นที่มันหวงนี่ ก็คือเปอร์เซ็นต์จะได้ยากมาก นะครับจึงทำให้เราพลาด นะครับอันนี้คือเราต้องย้าย นะครับหรือได้นกตรงนี้แล้วนะครับเราก็ ย้ายนะครับไปถิ่นอื่นนะครับย้ายไปถิ่นอื่นเลยอย่างเงี้ยเพื่อที่จะตามหานกที่มันคึก นะครับอันนี้เราก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะ ได้เชลย นะครับ อันที่สองก็คือ ต้องย้ายกิ่งด้วยครับ บางทีเราใส่โดนต้นแล้วล่ะนะครับต้นมันหวงแล้วล่ะ นะครับแต่ประเด็นคือเราใส่อาจจะ ต่ำจนเกินไป อย่างเงี้ยนะครับนกมันไม่ลงมานะครับเราก็ต้องขยับขึ้นไป นะครับย้ายกิ่งนะครับจากกิ่งตรงนี้ย้ายให้สูงขึ้นอีกอย่างเงี้ย นะแต่อยู่ในต้นนั่นแหละนะครับอันนี้คือเราไม่ย้ายต้นแต่เราย้ายกิ่ง นะครับกิ่งเพื่อที่จะ ดันให้ขึ้นไปสูงที่สุดนะครับให้นกเห็นชัดเจน นะครับนกก็มันก็จะลงเร็วขึ้น นะครับอันนี้คือ ข้อที่3นะครับที่เราพลาดบ่อยก็คือเราไม่ค่อยย้าย นะครับถ้าเราย้ายในเปอร์เซ็นต์เราจะได้นก นะครับเซียนรุ่นเก่าเขาถึงว่า ใครขี้เกียจนะครับก็ไม่ได้นะครับคนที่ได้ก็คือคนขยัน นะครับคนขยันย้าย นะครับหาจุดนะครับเพราะว่าเชื่อเลยร้อยทั้งร้อยนะครับเราไปในป่าที่เราไม่รู้จักเนี่ย ยังไงนะครับถ้าเรา อ่านถิ่นยังไม่เป็นเนี่ย นะครับมันจะพลาด นะครับเราก็ต้องย้ายหา นะครับย้ายหาเรื่อยๆนะครับประมาณนี้ก็คือข้อที่3ก็คือขี้เกียจย้ายแล้วก็ ไม่ย้ายกิ่งนะครับขยับตามนกนั่นเองนะครับ ข้อที่4นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อที่ สำคัญเหมือนกันนะครับก็คือ การเลือกนะครับใส่ต้นที่นกนั้นเหยียบยาก นะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับเพราะว่าบางที่เราไปนี่ก็ ต้นไม้มันไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ใช่ไหมครับบางทีก็บ่อบางบ่อก็สวยนะครับบางบ่อก็ต้องบังคับอย่างเงี้ย นะครับ แต่ถ้าบ่อที่มันสวยนี่นะครับเราก็ควร จะเลือกใส่นะครับต้นที่นกมันเหยียบไม่ยาก นะครับก็ยกตัวอย่างยังไงนะครับก็คือ คนใส่นกนี่ นะครับส่วนมากจะชอบนะครับใส่ต้นที่ มันเป็นพุ่มนะครับหรือว่ากิ่งเยอะๆนะครับเพราะว่าจะได้ บังแดดบ้างอะไรประมาณนี้ นะครับหรือว่าอาศัยนกเข้าพุ่มนะครับอันนี้ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าประเด็นที่นกเหยียบยากก็คือถ้าต้นไม้หนาๆกิ่งมันก็จะเยอะ นะครับเพราะกิ่งมันเยอะอย่างเงี้ย นะครับนกมันก็จะเหยียบยาก นะครับยิ่งถ้าเป็นนกแบบ ไม่ใช่ถิ่นที่มันหวงมาก นะครับแค่เข้ามาเล่นอย่างเงี้ย นะครับ มันไม่ลง นะครับมันก็จะกระโดดไปกระโดดมากระโดดไปกระโดดมา สุดท้ายก็บินออกนะครับเพราะว่านกเนี่ย เวลามันเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ย นะครับถ้ามันไม่ลงเหยียบของเราเนี่ย นะครับถ้ามันไม่ใช่ถิ่นมันก็จะออกครับ นี่แหละนะครับเราถึงพลาด นะครับพอเราไปขยับทีนี้มันก็ไม่เข้าอีกแล้ว นะครับอันนี้สำหรับ ต้นที่หนาๆนะครับต้นที่ กิ่งเยอะๆนะครับแต่ถ้าเป็นต้นที่ กิ่งไม่เยอะนี่เปอร์เซ็นต์นะเปอร์เซ็นต์จะได้นกนี่ สูงนะครับเพราะว่ามันกระโดดไม่กี่ครั้ง นะครับมันก็จะลงคอนแล้วก็นกก็จะลงง่ายด้วยครับพี่น้องครับ ท่านสังเกตนะเวลาท่านใส่เนี่ยนะครับ ท่านใส่ยัดพุ่มเนี่ย นกป่ามันจะไม่ลงมาง่ายๆนะครับถ้ามันไม่หวงจริงนะครับรับรองว่านกป่าไม่มุดลงมาแน่นอน นะครับมันจะต้องนะครับได้เกาะนะครับบริเวณที่ สูงแล้วก็โล่ง นะครับถ้าท่านใส่พุ่มเนี่ยท่านต้องใส่ให้สูง นะครับเกือบถึงยอดเลย นะเพื่อบังคับให้นกจับยอดแล้วก็ลงมาหาคอนพะเนียดท่าน นะครับแต่ถ้าท่านใส่อยู่ตรงกลางอย่างเงี้ย นะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะนกลงมานั้นยากมาก นะครับแต่ถามว่าต้นพุ่มมันดีไหมก็คือมันดีก็คือมันไม่ร้อนนะครับนกต่อเราไม่ร้อนอย่างเงี้ย นะครับก็แล้วก็อาศัยนกที่มันมาเข้าพุ่ม นะครับอย่างเงี้ยก็ นี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งข้อที่เราพลาดกันก็คือเวลาเราใส่ต้นเนี่ยเราใส่ต้นที่นกเหยียบยาก นะครับอันนี้ก็ ฝากมือใหม่ นะครับทุกท่านนะครับเวลาใส่ก็ให้คำนึงด้วยนะครับต้องดู นะครับที่5นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อนะครับที่ เรานั้นนะครับพลาดนะครับนกเชลย นะครับโดย เรา รีบจนเกินไป นะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับซึ่ง มือใหม่เซียนใหม่นะครับบางท่านนะครับบางทีรีบ นะครับรีบใส่ก็เนื่องด้วยอาจจะ นกป่านะครับขันอยู่ใกล้ๆเรานะครับทำให้เรานั้นกลัวนกป่านั้น ตกใจนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่ไม่เป็นไรครับ คือเราอย่าไปรีบนะครับใจเย็นๆนะครับ ขึ้นเพนียดนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ หรือว่าเวลาเราวางนะครับ ก็ไม่ต้องรีบนะครับ วางให้มัน ถูกนะครับ ถ้าเกิดวางรีบๆนะครับ ไม่ได้จัดแต่งให้ดีอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะ เปอร์เซ็นต์นั้นนกเหยียบยากนะครับ แล้วก็อาจจะ โดนอันตรายนะครับได้ด้วยนะครับ เนื่องจากเรารีบวางนะครับ ไม่ได้เคลียร์ พื้นที่ข้างล่างเพนียดนะครับ หรือด้านหลังเพนียดอย่างเงี้ย นะครับ ก็ต้อง ระมัดระวังนะครับนะข้อที่5นะครับ ตรงนี้ก็คือ เรารีบจนเกินไปนะครับเพราะว่า นกป่ามันเร่งเร้า <laughs> ครับก็เป็นธรรมดานะครับ บางทีก็รีบ ใส่อย่างนี้ก็ลืมขึ้นเพนียดนะครับ นกก็เข้าร่วมเหยียบคอนแต่ก็ไม่ลั่นนะครับ เพราะว่าเราลืมนะครับ เราลืม ขึ้นเพนียดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งข้อแล้วกันนะครับ ที่ทำให้เรานั้นพลาดนกเชลยนะครับ ผมเอาละครับผมพี่น้องครับสำหรับมือใหม่เซียนใหม่นะครับ ทุกท่านนะครับที่ ท้อนะครับ เนื่องจากไม่ได้เชลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถนะครับนำ5ข้อนี้นะครับ ไปปฏิบัตินะครับ ไปทดลองลองดู นะครับ ถ้าเกิดท่านได้ทำตามนี้แล้วผมว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้นกเชลยนั้นมันก็จะเพิ่มขึ้น นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมด้วยนะครับว่า มีปัจจัยอื่นอีกด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะทำ5ข้อนี้แล้วจะประสบผลสำเร็จนะครับ เราต้องดูว่านกเป็นยังไงบ้าง ก็คือนกต่อเราเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ย นะครับ ถ้าเกิดนกต่อเราเล่นดีอย่างเงี้ยถ้าบวก5ข้อนี้เข้าไปเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เชลยก็เยอะนะครับ นั่นแหละก็ ดูปัจจัยอื่นด้วย เป็นองค์ประกอบนั่นเองนะครับ เอาละครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นแรงใจนะครับให้ผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืม กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ